พระไตรปิฎกฉบับประชาชนเล่มที่สิบสองพระสูตรที่สี่สิบหก มหาธัมมสมาทานสูตรสูตรว่าด้วยการสมาทานธรรมะสูตรใหญ่ พระผู้มีพระภาคประทับณเชตวนารามตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่า โดยมากสัตว์ทั้งหลายมีความใคร่ความพอใจความประสงค์ให้สิ่งที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าใคร่ไม่น่าพอใจเสื่อมไป ให้สิ่งที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจเจริญยิ่ง แต่ทั้งที่ประสงค์อย่างนั้น สิ่งที่ไม่น่าปรารถนาเป็นต้นก็เจริญยิ่ง สิ่งที่น่าปรารถนาเป็นต้นก็เสื่อมไป ทั้งนี้เพราะอะไร ภิกษุทั้งหลายกราบทูลขอให้พระผู้มีพระภาคตรัสตอบเอง พระผู้มีพระภาคจึงตรัสตอบว่าปุถุชนผู้ไม่ได้สดับไม่รู้ธรรมะที่ควรเสพไม่ควรเสพควรคบไม่ควรคบ เมื่อไม่รู้จึงเสพธรรมะที่ไม่ควรเสพ ไม่เสพธรรมะที่ควรเสพ คบธรรมะที่ไม่ควรคบ ไม่คบธรรมะที่ควรคบ เมื่อเป็นเช่นนี้ สิ่งที่ไม่น่าปรารถนาเป็นต้นจึงเจริญยิ่ง สิ่งที่น่าปรารถนาเป็นต้นจึงเสื่อมไป ทั้งนี้เพราะการทำเช่นนั้นเป็นการกระทำของผู้ไม่รู้คือผู้ไม่ฉลาด ส่วนอริยสาวกผู้ได้สดับรู้และทำในทางที่ตรงกันข้ามจึงได้รับผลดี เพราะการทำเช่นนั้นเป็นการกระทำของผู้รู้คือผู้ฉลาด ตรัสถึงการสมาทานธรรมะสี่อย่างดังในสูตรก่อนเป็นแต่เรียงลำดับใหม่ดังนี้ หนึ่ง มีทุกข์ในปัจจุบันมีทุกข์เป็นวิบากต่อไป สอง มีสุขในปัจจุบันมีทุกข์เป็นวิบากต่อไป สาม มีทุกข์ในปัจจุบันมีสุขเป็นวิบากต่อไป สี่ มีสุขในปัจจุบันมีสุขเป็นวิบากต่อไป ตรัสอธิบายในตอนแรกโดยชี้ความสำคัญไปที่ความไม่รู้หรือความรู้ ถ้าไม่รู้การสมาทานธรรมะทั้งสี่อย่างตามเป็นจริง ก็เป็นเหตุให้เสพสิ่งนั้น ไม่เว้นสิ่งนั้นในทางที่ผิด ทำให้ธรรมะที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าใคร่ไม่น่าพอใจเจริญขึ้น ธรรมะที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจเสื่อมไป แล้วทรงแสดงว่าการรู้การสมาทานธรรมะทั้งสี่อย่างตามเป็นจริง ก็จะเป็นเหตุให้ไม่เสพสิ่งนั้นอันเป็นทางถูก ทำให้ธรรมะที่ไม่น่าปรารถนาเป็นต้นเสื่อมไป ธรรมะที่น่าปรารถนาเป็นต้นเจริญขึ้น ตรัสอธิบายถึงการสมาทานธรรมะทั้งสี่ข้อทีละข้ออีกโดยชี้ว่า หนึ่ง การสมาทานธรรมะที่มีทุกข์ในปัจจุบันมีทุกข์เป็นวิบากต่อไป คือประพฤติชั่วหรืออกุศลกรรมบทสิบ อย่างมีทุกข์คือไม่สบายกาย มีโทมนัสไม่สบายใจ เมื่อตายไปก็เข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรก สอง การสมาทานธรรมะที่มีสุขในปัจจุบันมีทุกข์เป็นวิบากต่อไป คือประพฤติชั่วอย่างมีสุขสบายกายมีโสมนัสสบายใจ เมื่อตายไปก็เข้าถึงอบายเป็นต้น สาม การสมาทานธรรมะที่มีทุกข์ในปัจจุบันมีสุขเป็นวิบากต่อไป คือเว้นจากความชั่วอย่างมีทุกข์โทมนัส เมื่อตายไปก็เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ สี่ การสมาทานธรรมะที่มีสุขในปัจจุบันมีสุขเป็นวิบากต่อไป คือเว้นจากความชั่วยังมีสุขโสมนัส เมื่อตายไปก็เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ตรัสเปรียบข้อแรกด้วยกะโหลกน้ำเต้าขมที่ระคนยาพิษดื่มและทำให้ตายหรือปางตาย ข้อที่สองด้วยขันน้ำดื่มทำด้วยสำริดมีสีกลิ่นดีแต่ระคนยาพิษ ดื่มและทำให้ตายหรือปางตาย ข้อที่สามด้วยน้ำมูดเน่าผสมด้วยยาต่างๆคนเป็นโรคผอมเหลืองดื่มแล้วทำให้เป็นสุขได้ ข้อที่สี่เปรียบด้วยนมส้มน้ำผึ้งเนยใสน้ำอ้อยระคนเข้าด้วยกัน คนเป็นโรคลงโลหิตดื่มแล้วเป็นสุขได้ ตรัสสรุปในที่สุดว่าการสมทานธรรมะที่มีสุขในปัจจุบันมีสุขเป็นวิบากต่อไป ย่อมรุ่งเรืองรุ่งโรจน์เหนือสมณพราหมณ์ผู้มีวาทะอื่นเป็นอันมาก เหมือนดวงอาทิตย์ในฤดูสารทในเดือนท้ายพรรษาเมื่อหมดฝน รุ่งเรืองรุ่งโรจน์เหนือความมืดทั้งปวงที่มีอยู่ในอากาศฉะนั้น